ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม ก่อนจะไปเข้าหมายยิงปลากัน เดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์น้าพานผึ้งครับผมเขาอยากจะเห็นหมวก ที่ผมใช้ตีผึ้งเนาะว่าเย็บยังไงครับผม อันนี้เป็นหมวกที่ FC เขาส่งมาให้ผมครับผมที่ผมใช้ตีผึ้งเนาะส่วนลูกนี้เป็นหมวก ลูกเก่าที่ผมเคยใช้ก่อนที่จะ FC เขาจะส่งมาให้ผมครับผมอันนี้ลูกเก่า อันนี้ลูกใหม่ครับผม ส่งมาให้ผมกับเจ้าโดมคนละลูกเนาะเดี๋ยวดูลูกใหม่ที่ FC เขาเย็บมา ให้ผมเนาะเดี๋ยวจะให้ชมครับผมแกเย็บดีมากเลยครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูข้างในเนาะ เสียงดังหน่อยนะครับผมเสียงอีกตัว เล็กมันดูดฝุ่นอยู่ให้เครื่องเนี่ยครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูด้านใน นี่ครับ เขาอยากจะดูหมวกครับผม FC ผึ้งเนาะนี่ครับผม อย่างนี้ไม่เจ็บหน้าครับผมเพราะว่ามันจะเข้ากับเบ้าหน้า <laughs> เบ้าหน้าเราพอดีเลยครับผมนี่อย่างเงี้ยครับผมจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับผม แต่ผมเคยถามนะเขาดูแล้วครับผมว่าแกเย็บขายไหมแกบอกแกไม่มีเวลาครับผมแกติดตามผมผลงานผึ้งผมอยู่เนาะแกก็เลยเย็บมาฝากผม สองลูกกับเจ้าโดมครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ให้ชมครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ชมเนาะ แกใช้หมวก สองลูกครับผมนี่หมอยโม่งเนาะไหมพรมสองลูก หนาดีครับผม อย่างนี้ต่อยไม่เข้าแน่นอนครับผมแบบนี้ นี่ครับผม มันจะพอดีกับเบ้าหน้าเราเลยครับผมนี่ไม่เจ็บครับแบบนี้ แล้วหมวกแกลูกใหญ่ด้วยครับผมมันเลยไม่รัดเนาะ แจ๋วเลยครับผมแบบนี้ แกเย็บละเอียดมากเลยนะครับผมนี่ ดูครับผมอันนี้จะเป็น ตะแกรงหรือมุ้งลวดเนี่ยแหละครับผมนี่ เป็นรูปทรงหน้าเราเลยแต่ส่วนลูกนี้ของผม ผมเย็บเองครับผมอันนี้มันเป็นผมสั่งซื้อมามันจะเป็นพวกกระชอนพวกตะแกรงอะไรเนี่ยครับผมเอามาเย็บง่ายๆครับบวกลูกนึง ไหมพรมลูกเดียวครับผม แล้วก็เย็บตะแกรงใส่ได้สาย PE ยิงปลาผมเนี่ยแหละครับผมเนี่ยผมมาเย็บใส่เนาะ นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับผมกตีผึ้งมา ก่อนแกจะส่งมาให้ผมแต่ของแกเนี่ยดีกว่าของผมครับผมแต่งี้ง่ายๆครับผมนี่ แต่แกละเอียดกว่าเนาะอย่างนี้ปลอดภัยกว่าครับผมเอาง่ายๆอย่างของผมไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ของผมให้ดู นี่ครับผม มันห่างจากหน้ามันต่อยไม่เข้าหรอกครับผมนี่แบบนี้นี่ก็ต่อยไม่เข้าเนาะ เพราะว่าก่อนเราจะใส่หมวกนี่ผมก็เสื้อผมก็จะเป็นคล้ายๆเสื้อฮู้ดอะครับผม คลุมก่อนอีกชั้นหนึ่งครับผมแล้วผมก็เอาหมวกนี่ใส่ อีกทีนึงมันก็หนาเข้าไปอีกครับผมมันก็เลยต่อยเราไม่เข้าเนาะเนี่ยแหละครับผมประมาณนี้เนาะ เรื่องหมวกที่ FC พึ่งเขา ทักมาอยากจะ คอมเมนต์มาในคลิปเราอยากจะเห็นว่าเป็นยังไงครับผมนี่แหละครับผม เย็บง่ายๆครับผมแต่ของไอ้ลูกนี้ที่แกส่งมานี่จะเย็บยากหน่อย <laughs> เพราะแกละเอียดครับผมแต่ของผมนี่แบบ ง่ายๆครับผม ได้มาก็สั่งกระชอนอย่างนี้มาปุ๊บเราก็เป็นกระชอนที่กองมะพร้าวครับผมเราก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปในหมวกแล้วเราก็เย็บตามขอบอย่างเงี้ยครับผม ก็ใช้ได้เหมือนกันครับผม โอเคเนาะไปครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปยิงปลากายครับผมเดี๋ยว จะตัดภาพไปเดี๋ยวจะไปเจอกันอีกทีอยู่ที่อ่างเลยครับผมเนาะเดี๋ยวไปลุ้นดูกันว่าจะมีตัวไหมครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมคนไหนเข้ามารับชมก็ฝากหน่อยนะครับผมเนาะก่อนจะเข้าไปชมคลิปยิงปลากันก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะแชร์คลิปเลยนะครับผมเนาะมันจะได้เห็นกันวงกว้างมากขึ้นครับผม ไปครับผมเดี๋ยวผมเตรียมตัวเอาลงเอาเรือขึ้นรถก่อนครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่อ่างเลยครับผม ครับ ตัดภาพมาในอ่างครับผม กำลังหาเล็งหาดูก่อนครับผมว่ามันมีตัวขึ้นตรงไหนบ้างครับผม อย่างมีน้าถามผมมาว่า ปลากายตัวหนึ่งนานไหมมันจะขึ้นและยิงยังไงถึงจะถูก ผมว่า มันต้องใจเย็นๆครับผมยิงปลาจิบเนาะ ผมก็ไม่เคยจับเวลาดูเลยครับผมว่าตัวหนึ่งมันจะขึ้นประมาณเท่าไหร่กี่นาที ใจเย็นๆไว้ก่อนละครับผมเพราะว่าส่วนมากที่ผมเห็นเนาะปลากายแถวอ่าง มันจะขึ้นมั่วครับผมมันไม่ขึ้นที่เก่านะครับผม บางที เราจ้องตรงนี้ มันไปขึ้นอีกทางหนึ่งอย่างเงี้ยครับผม แล้วยิงยังไงถึงจะถูก ส่วนตัวผมเลยผม จะ มันต้องเร็วครับผมตาเราครับผมต้องเร็วเห็นหัวมันหันไปทางไหนครับผมแบบ อย่างเช่นมันขึ้น หางมานี่ถีบน้ำหางมานี่หัวมันลงไปนู่นนะครับผมยิงดักเลยครับผม มันต้องฝึกยิงบ่อยๆครับผมเดี๋ยวก็เข้าใจเองเนาะ สำหรับมือใหม่ที่น้าก็ถามผมมานะครับเนาะ แล้วส่วนมากปลากายมันจะขึ้นเรื่อยๆครับผมมันขึ้นช้ามันไม่เหมือนปลาสวายครับผม ปลากายมันจะขึ้นจิบน้ำช้าลงช้าครับผมมันมีโอกาสยิงง่ายกว่าปลาสวายครับผม แต่มันก็ไม่ บางที เห็นมันขึ้นแล้วนั่งเหม่อๆนานๆนะครับผมมันขึ้นช้าแล้วเรากลัวจะไม่ได้มันนะครับผมมือเรากดไกลไปก่อนก็ไม่ถูกนะครับผมบางที ประจำครับผมเวลาผมจ้องอ่ะ จ้องว่ามันจะขึ้นตรงเนี้ยแล้วมันไปขึ้นอีกทางหนึ่งอย่างเงี้ยครับผม หันปืนไปเงี้ยมือมันรีบไปหน่อยมือมันลั่นนะครับผมไปโดนไกลปืนอ่ะ ไม่ถูก มันต้องทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ มันต้องสบจังหวะกันหมดนะครับผม มันถึงจะได้ มันก็ยิงไม่ยากแล้วครับผมปลากาย เมื่อกี้มองมาเห็นตัวมันขึ้นอยู่ทางนี้แล้วครับผม เดี๋ยวทิ้งสมอก่อน ไปผมเดี๋ยวลองติดตามกันดูครับผม เห็นขึ้นตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ข้างนอกนู่นนะครับผมสองตัวเนาะ สองที่ แต่วันนี้ลมแรงครับผมเดี๋ยวลองติดตามกันดูว่าจะมีผลงานไหมครับผม แล้วครับผมที่น้าถามผมมาว่ายิงยากไหมปลากายมันก็ยิงไม่ยากนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง balance กัน balance กัน จะว่าดวงก็ว่า ใช่ครับผม สวายเล็ก เนี่ยครับผมอย่างเช่นสมมติว่ามัน นั่น <laughs> เนี่ยสมมติว่ามันขึ้นอย่างเงี้ย เราคิดว่ามันต้องขึ้นซ้ำอีกเงี้ยครับผมบางทีไม่ขึ้นที่เดิมนะครับผมมันมาขึ้นอย่างเงี้ย เราก็จ้องอยู่อย่างนี้เห็นมันขึ้นหางตาเราเห็นแล้วครับผมขาวๆหันไปมือเรากดก่อนนะครับผมมันก็ไม่ทันมันเนาะ ปลากายมีโอกาสเล็งครับผมมีโอกาสเล็งแป๊บนึง เวลามันขึ้นมันเพราะว่าปลากายมันจะค่อนข้างที่จะขึ้นเรื่อยๆอย่างผมว่าครับผมมันขึ้นพึบแล้วก็ลง ผมก็ไม่ได้ว่าจะยิงถูกซะทุกตัวนะครับผมบางวันเนี่ยผมยิง5 ทีไม่โดนเลยก็มีครับผม บางวันบางวันจะหมานปลาสวายครับผม วันมันจะหมานยิง5 ที ได้3 ตัว4 ตัวก็มีครับผม ก็แล้วแต่ครับผมมันอย่างที่ผมว่าแหละมัน บางทีก็เป็นกับดวงเลยนะครับผมดวงมันจะหมานมันก็ได้แล้วครับผมเนาะ นะครับผมฝึกยิงบ่อยๆครับผมแต่ผมว่ายิงปลากายมันจะลุ้นกว่าปลาล่องอีกนะ มันลุ้นกว่ากันนะครับผมว่ามันจะยิงถูกไหมว่ามันจะขึ้นยังไง ประสาทสัมผัสมันต้องดีครับผมเอาง่ายๆ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันเนาะถ้าเกิดตรงนี้ไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะ ไปนั่งตรงนู้นครับผมแลเหมือนจะมีลมด้วย เพราะตรงนู้นเห็นขึ้น 2-3 หนแล้วครับผมน่าจะเป็น2 ตัวมันขึ้นกันตรงนี้ตัวก็ตรงนู้นตัวหนึ่ง ปลามันขึ้นถีบน้ำเข้ามาในนี่แหละครับผมในกอผักนี่แหละ โดนครับโดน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  เข้าป่าแล้วครับผม เฮ้ย เรียบร้อย หลุดครับผม ปึ๊ดเดียวเอง โอ้ โดนไม่ดีครับผม ไปแล้วครับผม <laughs> โดนหมิ่นครับผมปึ๊ดเดียวเอง เสียงดังกึ๊ดเรียบร้อยเลยครับผม <laughs> เสียดาย โดนครับโดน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 ไปแล้ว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 ครับผม ขึ้นเนียนๆเลยครับผม โดนดีหรือเปล่า ตัวใหญ่เลยครับผมตัวนี้ เดี๋ยวลงไปเล่นข้างล่างครับผม โดนตรงไหนเท่านั้นแหละครับผม โน่นโน่นโน่นขึ้นแล้วครับผม เดี๋ยวผมปลดสมอนะครับ
โดนดีหรือเปล่า มันมีขึ้น2ตัวผมขึ้นตรงเนี้ยตัวหนึ่ง ลุ้นกันดูครับผมจะได้นับ1ไหม <laughs> สู้ดีครับผมตัวนี้ ดูครับตัวโตอยู่ เอ้ยโดนตรงไหนเนาะ ทะลุมาครับผม ได้นับ1แล้วครับผม3 โลกว่าๆครับ นี่ครับผม มาแล้วครับผม ตัวแรกครับผมขึ้นเนียนๆเลยครับ3 โลกว่าครับผมตัวนี้ ดูสันหลังเลยครับผม มันขึ้น2ตัวครับผม ขึ้น2ตัว ตัว รุ่นๆกันเนี่ยแหละครับผม นับ1แล้วครับนี่ มาแล้วครับผมเดี๋ยวผมเก็บปลาครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผมตัวต่อไปเนาะไม่รู้ว่า จะขึ้นอีกหรือเปล่าครับผมมันเหลืออีกตัวนึงมันขึ้นข้างๆกันครับผม เดี๋ยวผมเก็บปลาครับผม นึกว่าแต่จะไม่ได้นับ1แล้วครับ <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวลุ้นกันต่อ ไม่โดน ไม่ทันครับผม ปลากาย ไทย ไม่ถูก ครับผม นั่งไม่ได้แล้วครับผมลมแรงมากเลยครับผม วันนี้มีผลงานมาฝากหนึ่งตัวครับผมเนาะ นี่ครับผม นี่ครับผม3 โลกว่าถึง4 โลครับผมตัวนี้ หลังหนาตึ๊บเลยครับผมเนื้อมันจะอยู่ช่วงนี้นะครับผม เนื้อปลากายนี่อร่อยนะครับผม แต่มันค่อนข้างที่เป็นปลาทำยากหน่อยผมว่าแต่มันกินอร่อยนะครับผม ล้างน้ำมันตายแล้วครับนี่ ยิงโดน2 ตัวครับผมอีกตัวหนึ่งมันก็โดนไม่ดีครับผมเนื้อขาดสงสัยโดนแถวเชิงแถวนี้มันหรือเปล่าไม่รู้ครับผม เนื้อขาดโดนไม่เต็มครับผมขึ้นเรื่อยๆช้าๆเลยครับผมเนาะยิงปลากาย4 ทีครับวันนี้ ได้ตัวหนึ่งเนื้อขาดไปตัวหนึ่ง ก็สรุปคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แหละครับผมเนาะ ก็อย่าลืมเนาะคนไหนเข้ามารับชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีด้วยครับผมเนาะ ไปครับผมจะกลับบ้านเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม